ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับตะลุยทุ่งกับลุงอัดกับบริษัท World Class Innovation หรือ WCI กับคู่หูมหัศจรรย์ สารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant และ World Plant Chitosan นะครับ วันนี้อย่างที่ท่านเห็นนะครับ นี่คือต้น มังคุด ภาษาอังกฤษเรียก mangosteen นะฮะวันนี้สวนนี้เป็นของใคร แล้วเขารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์รูปแบบไหน ใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างไร เรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงเลยที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์กับมังคุดของสวนเขาเรียบร้อยนะครับ มาพบกับเจ้าของนั่นเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่
ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ พี่ชื่อพี่นิตยาทองมากค่ะ
พี่นิตยาทองมาก แสดงว่าต้องชื่อเล่นว่าพี่นิดแน่เลย
ค่ะ พี่ปุ๊ก
อ้าวไม่ใช่นิดแล้วเป็นพี่ปุ๊กไปซะแล้วนะ
<laughs> ไม่นิดเลย นิดไม่พอนิดไม่พอ
<laughs> โอเค พี่ปุ๊กนะครับ พี่ปุ๊กเป็นเจ้าของสวนมังคุดที่นี่
ค่ะ
ที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่หนึ่งตำบลนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ
ตำ บลนาสักอำเภอสวี จังหวัดชุมพร
จังหวัดชุมพรค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2562 นะครับ เรามาเยี่ยมเยือนแปลงมังคุดของพี่ปุ๊ก
ค่ะ
แปลงมังคุดของพี่ปุ๊กแห่งนี้ พี่ปุ๊ก รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้อย่างไร นี่ว่าแล้วก็ดึงออกมาให้ดูกัน
ดึงเข้ามาให้ดูกัน
รู้จักคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เมื่อไหร่ยังไงครับ
หนูรู้จักวันที่14 มกรา
โอ้โหจำได้กระทั่งวันที่เลย 14 มกรา
ค่ะ
ปีนี้นะ
ค่ะ ก็มีพี่เข้ามาคุยกับหนูแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมีขายคู่หูมหัศจรรย์เนื้อมหัศจรรย์มากเลย ถามหนูว่ามีสวนมังคุดมีสวนทุเรียนไหมหนูบอกว่ามี
มหัศจรรย์มากเลย ครับ
เขาบอกว่าเอาไปใช้ดูทีมันได้ผลนะเคยใช้ไหมหนูก็บอกหนูไม่เคยใช้หนูไม่เคยเห็นที่
อ่า อ่า อ่า
ก็อยากจะรู้ว่ามหัศจรรย์มหัศจรรย์ยังไง ก็บอกว่าพี่บอกว่าเอาไหมหนูชุดหนึ่ง
อ่า อ่าเอาชุดหนึ่ง
พี่ ชุดหนึ่งพี่ก็
มาลองหน่อย
ลองหน่อย
ก็เลยเอามาลองหนึ่งชุด
ก็เอามาลองแล้วก็ถามว่าพี่ฉีดมังคุดได้ไหมเขาว่าฉีดมังคุดได้เอาไปเลย หนูก็บอกว่าถ้างั้นฉีดมังคุดได้ก็ทดลองฉีดเลย มังคุดยังไม่ดอกนะ
มังคุดจะไม่ออกดอกช่วงนั้น
ยังไม่ออกดอกที
ฉีดตั้งแต่ช่วงนั้นเลยที่ได้มาวันนี้มกรา
วัน14 มกราหนูเจอกับพี่เขาและหนูฉีดวันที่16
ครับ
มกรา
อ๋อ2 วันให้หลังฉีดเลย16 มกรา
ฉีดเลย
ฉีดให้มังคุด
ให้มังคุด
ฉีดขนาดไหนอย่างไรครับไอชุดได้มาชุดหนึ่งฉีดไปแค่ไหนยังไง
ได้มาชุดหนึ่งหนูก็ฉีดไป5 ถัง
ฉีด5 ถัง
5 ถังเขาก็
หนึ่งชุดเนี่ย5 ถังหมายถึงว่าถังกี่ลิตร
1 ชุด5 ถัง
ถัง200 ลิตร
200 ลิตร
อ๋อ
ก็เท่ากับ 1,000 ลิตรไงพี่
อ๋อก็คือใช้หมดเลย
ใช้หมดเลย
ฉีดทีเดียวเลยใช้หมดเลยนะ5 ถังเนี่ย
5 ถังคือฉีดหมดเลยทั้งมังคุดทั้งทุเรียนเลยแยกฉีดหมดเลยเอาฉีดหมดเลยคือ
อ๋อพี่บิน กี่ต้นเนี่ยฉีดไปทั้งหมดกี่ต้น
มังคุดแปลงนี้ 30และอีกแปลงหนึ่ง 40ทุเรียน2
แปลงนี้ 30 แปลงนึง40
แปลง200 กว่าต้น
2 แปลง200 กว่าต้นฉีดหมดเลย
ค่ะ ฉีดหมดเลย
คือ5 ถังได้หมดเลย
ไม่ใช่5 ถังได้หมดเลยคือฉีดยาให้หมด5 ถัง
อ๋อฉีดยาให้หมด5 ถังได้กี่ต้นก็ช่างมัน
ช่างมันแต่ถ้าพอว่าหมดไป5 ถังปุ๊บทีนี้เรารู้ว่าที่ยังเหลือเนี่ยเราจะใช้อีกประมาณเท่าไหร่ แล้วหนูก็ โทรหาพี่เขาเลย
สั่งเลยก็เอามาชุดเดียวก็ใช้ไม่รอดูผลเลยว่ามันดีไม่ดียังไงเหรอ
และเขาว่ามหัศจรรย์น่ะมันต้องดีอยู่แล้ว
อ๋อ เขาบอกมาว่า มหัศจรรย์มันต้องดีอยู่แล้ว
ใช่มันต้องดีอยู่แล้วถ้า
ก็เอามาเลยเอามาสั่ง
เขาบอกว่าดีจริง
เขาบอกว่าดีจริง
ใช่แต่หนูก็เข้าใจว่าถ้าของไม่ดีจริงเขาไม่กล้าขายบอกว่าดีจริงหรอกพี่
เสร็จแล้วพี่ปุ๊กก็ฉีดแล้วก็มันไม่พอนี่
ฉีดแล้ว ไม่พอก็ติดต่อพี่เขาเลยแล้วก็หนูก็ซื้อเลย
ก็กะว่าเอาเท่าไหร่ อ๋อก็ซื้อมาอีก
ไปซื้อตอนหลังก็ซื้อเป็นลังเลย
ซื้อเป็นลังแล้วหลังจากพี่ใช้ไปนานขนาดไหนพี่ถึงเห็นความมหัศจรรย์อย่างพี่เขาบอก
ก็หนูใช้ทุก7 วันนะคะใช้ 7 วันไปทุก7
ทุก7 วัน
วันทุก7 วันทุก7 วันพอใช้เวลาต่อเนื่องมาเรื่อยๆทีนี้ทุเรียนเอยมังคุดเอยก็เริ่มจะดีขึ้น
ทุก7 วัน ดีของพี่เป็นยังไงดีคำว่าดีของพี่
ใบ ก็ คำดีของหนูเนี่ยนะมังคุดออกยอดใหม่
มังคุดออกยอดใหม่
ออกยอดใหม่ปุ๊บทีนี้ก็ยอดก็ออกมาสมบูรณ์
สมบูรณ์
โตสมบูรณ์ใบสวย
สมบูรณ์โตใบสวย
ก็เนี่ยเหมือนที่เห็นนี่ยอดใหม่นะเนี่ย
เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นค่ะเนี่ยยอดของเวิร์แพนเนี่ยนี่ชุดนี้ยอดเวิร์แพนหมดเลยเนี่ยนี่ยอดเวิร์แพนหมดเลย
นี่ผิวเขาสวยมากนะ
ก็ใช่อะดิคะ
ดูดิผิวเขาแบบไม่มีกระไม่มีอะไรเลยผิวก็เนียนมากเลย
ก็ใช่
นะใบเบยจะเขียวเข้มเขียวมันเนอะ
เริ่มอาการมหัศจรรย์เริ่มออกไงพี่ นี่แหละ
พี่ได้เห็นเมื่อไหร่เดี๋ยวหลังจากที่พี่เอามาใช้อ่ะอย่างที่บอกอ่ะคือพี่ใช้ไปแล้วกี่วันพี่ถึงรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันดีจริง
ก็เวลายอดใหม่มันออกไง
ๆเอาเวลายอดใหม่ออก
พอยอดใหม่มันออกเนี่ยมันแตกต่างกับยอดเก่าที่มีเลยนะ
อ๋อยอดใหม่ที่ออกเนี่ยมันออกมาแล้วมันแตกต่างกับยอด
ที่ออก มันแตกต่างเลยมันยอดมันจะสวยยอดมันจะหนามันจะเขียวเข้มมันจะสมบูรณ์มันผิดกันเลยเนี่ยพี่ดูดินี่มันผิดกันเลยนี่เห็นไหมมันผิดกันเลยอ่ะ เนี่ยมันดูอ่ะเนี่ยมันออกมาสวยเลยแล้วหนูก็คุยกับพี่บอกว่าพี่เนี่ยมังคุดออกยอดชุดนี้นะ
ชัดเจน ชัดเจน อืม
แกบอกว่าดูแลให้สมบูรณ์นะชุดนี้แหละชุดจะออกดอก
อืม
ยอดนั้นแหละจะออกดอกแล้ว
อืม
พอหลังจากนั้นหนูฉีดไปประมาณอีกประมาณเดือนเศษๆใบเริ่มแก่
ใบเริ่มแก่
พอใบเริ่มแก่ปุ๊บทีนี้หนูก็ฉีดต่อเนื่อง พี่เขาบอกว่าถามว่ามังคุดออกดอกไหมบอกว่ายังไม่ออกอะพี่ไม่รู้เป็นไงยังไม่ออกพี่ก็ว่าใจเย็นนะ อีกประมาณสัก2 สัปดาห์ค่อยดูใหม่ พอหนูมาดูใหม่อีกทีนึงพี่นะมันก็เป็นปากขึ้นมาแล้วออกมาแล้วในเนี้ยมันออกมาแล้วยอดที่มันออกดอกเนี่ยมันออกมาแล้วไง
มันเป็นออก มาแทงมาแล้ว
มันแทงมาแล้วมันแทงมาแล้วหนูถามพี่ว่าแล้วพี่หยุดได้ยังเขาบอกว่าหยุดไม่ได้นะต้องฉีดต่อเนื่อง อ๋อหนูก็สบายใจเลยทีนี้หนูซื้อเป็นลัง ก็ฉีดเลยทุก7 วัน 10 วันก็ฉีดเลยพอออกดอกมาพอดอกเริ่มบานปุ๊บทีเนี้ยบอกพี่เขานะบอกพี่ดอกบานแล้วนะ ดูนะดูลูกเล็กๆข้างในอ่ะว่าผิวสวยไหม
อืม
หนูก็ก็ผิวเป็นสีชมพูเลยอ่ะมันเริ่มสวยแล้วใช่ไหม
เออ
พอเริ่มสวยพี่ว่าอย่าทิ้งนะบอกก็ไม่ได้ทิ้งฉีดต่อเนื่องพอฉีดไปฉีดมาฉีดต่อเนื่องพี่ขนาดลูกเล็กขนาด
เออ
หัวโป้งมือ แล้วขนาดไข่ไก่แล้วก็โตมาขนาดนี้พี่ก็ดูผิวดิ
เออใช่ผิวสวย
เนี่ยดูผิวได้พี่ดูผิวได้เลยเนี่ยผิวเนี่ยดูผิวได้เลย
ใช่ใช่ดูผิวสวยแบบเกลี้ยงจริงๆแบบมันสวยมาก
ดูผิวได้เลยเนี่ย ดูได้เลยดูได้เลยเนี่ยดูผิวได้เลย
ครับ เออ
ก็หนูไม่เคยมีนะแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยสวยแบบนี้นะ
อืม
เนี่ยดูได้เลย
ครับ
เนี่ย
ไม่แต่ก่อนมาเนี่ยปลูกพี่ทำมังคุดมากี่ปี
นั่น ก็มังคุดแปลงนี้ออกมาเป็น10 ปีแล้วพี่
10 ปีแล้วพี่ไม่เคยเห็นผิวอย่างนี้เลย
ผิวอย่างนี้ไม่เคยมีเลยหนูไม่เคยขายผิวสวยเลยจริงๆหนูขายมังคุด
<laughs> ตั้งแต่ทำมาไม่เคยเลย
ไม่เคยสวยเลย
ไม่เคยคือขายแบบเป็นปุกกะปือปะปือปะหมดเลย
ขายก็ขายเป็นมังคุดกะหมดเลยผิว
มังคุดกะ
ไม่สวยเลย
ราคามันแตกต่างกันมากเลย
ถ้าเบอร์สวยนี่นะสมมุตินะถ้าเบอร์สวยประมาณ90หรือ80 เนี่ย
อ่า เบอร์สวยจะประมาณ80 90
ใช่แต่เบอร์กะเนี่ยประมาณ 20 25 บาท
ถ้ากะ 20 30
อย่างเงี้ย
โอ้โหมันโอ้โห
มันแตกต่างกันเยอะไงก็ใช่ก็ความแตกต่างนี่แหละ
ฟ้ากับเหวเลยนะ แล้วพี่ก็ขายได้แค่ไอ้20 25 บาทมาตลอดเลย
ใช่แต่ปริมาณแล้วก็ขนาดไม่ได้อย่างนี้ด้วยนะ
ปริมาณหมายถึงตอนเนี้ยที่ออกมาเนี่ย
นี่
เยอะกว่า
เยอะกว่าใช่
เยอะกว่าเดิมกว่าที่เคยปลูก
ใช่ขนาดลูกก็แตกต่างกันเลย
พี่มั่นใจขนาดไหนว่ามันเป็นเพราะไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
เพราะแต่ก่อนหนูไม่เคยใช้อ่ะ
อ๋อแต่ก่อนไม่เคยใช้ <laughs> เดี๋ยวนี้พอใช้คู่หูแล้ว
<laughs> แต่มัน คือมันมั่นใจตรงที่ว่าหนูใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยไง
อ๋อ
หนูไม่ได้เอาตัวอื่นมาใช้เลย
ไม่เอาตัวอื่นมาร่วมใช้
คืออยากจะรู้ว่ามันมหัศจรรย์แค่ไหนถ้าเอาตัวอื่นมาเปรียบเทียบอย่างนี้เราก็ประเมินไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืมเออ
หนูก็เอาตัวนี้ตัวเดียวเลย
ใช้ตัวนี้คู่นี้เต็มที่เลย
คู่นี้เต็มที่เลย
แล้วมีไอ้พวกไอ้ โรคหรือแมลงหรืออะไรที่มันเคยเห็นแล้วมันหายไปอะไรมีมั้งไหมมีมั้งไหม
ก็แต่ก่อนก็มันเกี่ยวกับแมลงนั่นแหละ
เออแมลง
ตอนนี้เกี่ยวกับแมลงเกี่ยวกับเพลี้ยไฟเลยแดงอะไรประมาณนี้แหละพอฉีดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนว่าเราได้ไข่มันก็จะตายอะไรไปเลยไง
เออ เหรอ
มันจะไม่ขยายพันธุ์อะไรประมาณนี้แหละ
เออเออไอ้พวกนี้ก็หายไปก็ไม่ค่อยไม่เห็นเลย
มันก็หายไป ไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่าเราก็ฉีดตัวนี้ก็เหมือนว่ามัน
เออ
อะไรอ่ะ มันคือมันจะมีที่ว่ามันมีไข่มีอะไรมันไม่ขยายมันไม่แตกออกมามันไม่ขยายพันธุ์อ่ะ
ครับ
มันไม่ขยายพันธุ์ทีนี้มันก็ไม่รบกวนดิ
เออ
มันไม่รบกวน
อืม
อาจจะมีแต่มันอาจจะน้อย
อืม
มันจะไม่เยอะเหมือนก่อน
แล้วเห็นที่ว่าก็คือยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่เนี่ยในพื้นที่แถบเนี้ยไอ้แถวนี้คืออะไรนะอำเภอสวี
อำเภอสวีค่ะ
แถวเนี้ยเขามังคุดคือมันจะเป็นอย่างนี้กันแทบทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่ก่อนก็คือมันจะเป็นผิวที่ไม่สวยทั้งนั้นเลย
ไม่สวยทั้งนั้นเลย
ใช่ไม่สวยทั้งนั้นเลยประเมินได้เลยเวลาผลผลิตออกมานี่นะอำเภอสวีเนี่ยมังคุดผิวมันผิวสวยเนี่ยไม่เหมือนพะโต้นะ
อ่า
พะโต้ผิวสวย
เออแล้วอะไรทำไมอำเภอนี้มันเป็นอย่างนี้
ก็ไม่ได้ดูแลไม่มีตัวนี้ไม่ได้ใช้ตัวนี้กันมั้ง
มา <laughs> ไม่ได้ใช้คู่หูอาจารย์คู่นี้แต่นี้พอพี่ใช้ปุ๊บแล้วเป็นไงโอ้โหคือ
<laughs> ตัวนี้ ใช่
ตอนนี้ก็เป็นเจ้าเดียวหรือเปล่าในอำเภอเนี่ยตอนเนี้ย
น่าคงน่าจะใช่มั้ง
<laughs> น่าจะใช่มั้ง
เพราะขนาดที่ว่าฝั่งทางฝั่งโน้นน่ะนะชิดพ้นไปหน่อยนึงอะเขามาเห็นของหนูก็ว่าเฮ้ยพี่ปุ๊กมังคุดพี่หาลูกกักสักลูกไม่มีเลยนะปีนี้บอกเฮ้ยทีนี้ยิ้มใหญ่เลยใช้ตัวไหนบอกใช้ตัวนี้ดิตัวนี้แหละ
อ่า เออ เออ แล้ว ดกกว่าเดิมไหม
ดกกว่าพี่
ดกกว่า
ดกกว่าแล้ว
ออกลูกที่ออกมาเนี่ยเห็นชัดเจนว่าดกกว่า
ใช่ดกกว่าแล้วขนาดลูกนะขนาดลูกก็โตกว่าด้วยเนี่ยขนาดลูกก็
ขนาดลูกก็ใหญ่กว่าปกติ
ใหญ่กว่าโตกว่าด้วยธรรมดาลูก
ดูทรงแล้วน่าจะ 7-8 ลูกโลแน่ๆ
ประมาณไม่เกิน10ลูกเนี่ยหนูว่าไม่เกินคงไม่เกิน
ไม่เกิน10 ลูกโลแน่ๆ
10ลูกแต่ก่อนเนาะของหนู13 14 12เป็นมังคุดที่ว่าไม่ใช่เบอร์ใหญ่อะเป็นเบอร์กลางอะ
แล้วผิวก็ไม่สวยน่ะก็นั่นแหละอย่างที่บอกอะ
เรื่องผิวไม่ต้องถามเหมือนของเจ้าของสวนเลยแต่ก่อนอะ
<laughs> อ๋อนะเดี๋ยวนี้ก็คือ เจ้าผิวทั้งผิวเจ้าของทั้งผิวมังคุดสวยขึ้นแล้ว <laughs> นะ
มังคุดทีนี้ผ่านเลยสวยขึ้นเลยไม่ทั้งผิวทั้งหูทั้งขนาดลูกและก็ปริมาณมันก็เพิ่มขึ้นมาหมดเลยพี่ใช่เพิ่มหมดเลย
เพิ่มหมดเลย ปริมาณลูกก็ดกขึ้นใบก็ดี
ดกขึ้น ใบก็ดีต้นก็ดี
ลูกก็สวยโอ้โหนี่คือมั่นใจแน่นอน
สวย
100% ว่าจากไอ้คู่หูมาจากนี้แน่ๆ
ใช่พี่เพราะแต่ก่อนไม่เคยใช้และไม่เคยเป็นแบบนี้
แต่ก่อนไม่เคยใช้ แน่นี่นะครับนี่นะ
พอมันใช้ปั๊บแล้วก็มันเป็นแบบนี้เลยเนี่ยมันมหัศจรรย์แล้วจริงๆเนี่ย
มหัศจรรย์เห็นแล้วใช่ไหมเห็นความมหัศจรรย์แล้วแล้วพี่ปุ๊กยังไม่ได้ใช้แค่มังคุด พี่ปุ๊กยังไปฉีดทุเรียนด้วยใช่ไหม
ทุเรียนก็ฉีดค่ะ
ทุเรียนพี่ปุ๊กเป็นยังไงบ้าง
ทุเรียนเป็นยังไงปีก่อนๆนะหนูก็ขายทุเรียนได้แค่ประมาณสัก10 ตัน15 ตันอะไรประมาณนี้แหละประมาณสัก200น่าจะได้
กี่ต้น กี่ต้น ประมาณสัก200ต้น200ต้นเนี่ยขายได้ประมาณ10ตัน
10 ตัน10 กว่าตัน
10กว่าตันที่ผ่านมา
แต่ปี นี้นะ
เป็นยังไง
30อัพ เป็นหมื่นลูก
คือยังอยู่บนต้นอยู่ใช่ไหม
ใช่
แต่ไปดูเรียบร้อยแล้วประมาณการเรียบร้อยเฉลี่ยเอาต้นสักกี่ลูกเอาแบบเฉลี่ยเอาเฉลี่ยแบบ
ไม่ต้องเยอะเราเอาต้นประมาณ50 ลูก
อ๋อคือเฉลี่ยแบบไม่เยอะ 50ลูก
ไม่เยอะไม่เยอะ ต้นเล็กต้นใหญ่ก็คือเฉลี่ย
ทุเรียนกี่ปี
ทุเรียนก็ประมาณ15 16 15แล้วก็บางทีทุเรียนที่ว่า7-8
15-16 ปี
ปีแล้วก็คือว่าเอาตีเสมอกันไปหมดเลยเอ้ยไม่ต้องไปแยกให้ปวดหัว
เอาเสมอไปเฉลี่ยเลยให้ 50
ให้ 50
50 ก็ประมาณสัก10,000ลูกแต่ก่อนแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยพี่ลงทุนเยอะไหมในการทำ
ลงทุนมันก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเขาปริมาณมันก็ได้น้อยไงแต่ถ้าเราลงทุนเพิ่มไปหน่อยเนื้อเพิ่มไปตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
ไม่เยอะมากก็เหมือนว่า เพิ่มไอ้คู่นี้มาปุ๊บ
มาเพิ่มไปคู่นี้ปุ๊บเนี่ยมันได้อีก2 เท่าอ่ะอย่างเงี้ยมันน่าเพิ่มไหมล่ะ
ใช่ไหมจากแต่ก่อนลงทุนน้อยจริงแต่ว่า
ใช่ เราก็ได้น้อย
อันเนี้ยเรามาใช้ไอ้นี่เพิ่มเติมขึ้นมาเพิ่ง
ใช่
ปรากฏว่าผลผลิตมันก็ได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่เพิ่มมากขึ้นแต่
ถึงแม้ว่าเราตอนนี้ได้คำนวณเรื่องหรือว่าได้คำนวณไหมว่าตลอดเสร็จสรรพแล้วเราจะใช้นี่เป็นทั้งหมดกี่บาทได้คำนวณไว้ไหม
ตอนนี้ประมาณถึงตอนนี้หนูว่าใช้ไปประมาณสัก50,000น่าจะได้
ใช้ได้ประมาณสัก50,000น่าจะได้เขาเรียกว่าเกษตรกรหลายคนบางทีแบบคือมองในเรื่องของการที่ว่า ของแพงของไม่แพงคุ้มไม่คุ้มอะไรเงี้ยพี่ไม่สนใจเขาบอกว่าดีถ้าของมันดีจริงลงทุนแค่นี้แล้วได้กำไรพี่ว่ามันคุ้มไหม
คุ้มสิคะ
ใช่ไหม
คุ้มมากเลยอ่ะแต่มันมีตัวหนึ่งนะไอ้ตัวเนี้ยมันมีอีกกรณีหนึ่งนะที่มันดีเห็นชัดๆเลยอ่ะหนามสวยผิวสวยทุเรียนอ่ะ
คุ้มไหม อืม อืมหนามมันจะเขียวใช่ไหม
หนามมันจะเขียวผิวมันจะสวยปึ้งเลยผิวสวยหนามสวยไอเนี้ย
อ่า อ่า
ผิวนี้แหละผิวที่ตลาดต้องการเลยกำลังดีเลย
อ๋ออืม
ขนาดลูกอะไรเนี่ยประมาณพอดีเลย
เออ คือมันมีความสวยงามของลูกอย่างมังคุดอะผิวสวย
อันนี้แหละ คือมัน ใช่มันผิวสวยมัน
ทุเรียนนั่นก็หนามเขียวสวยเออ
หนามสวยหนามเขียวหนามสวยอะไรประมาณนี้มันผสมผสานมันก็มีผลดีทุกๆส่วนเลยอ่ะ
ครับ
มันขยายขึ้นมาทุกๆส่วนมีผลดีทุกส่วนพอเราดูแล้วเปรียบเทียบกับที่ว่าก่อนมากับตอนนี้ มันก็ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
ดีกว่าเยอะเลย
ดีกว่าทุกอย่างเลย
ก่อนใช้ไอ้คู่นี้กับหลังใช้นี่คนละเรื่องเลยเพราะงั้น
ใช่ คนละเรื่อง
นี่คือมั่นใจมากๆอยู่แล้วกับคู่หูมหัศจรรย์พี่ปุ๊ก <laughs> นะ
ใช่ <laughs>
นี่คือเสียงตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรนะครับที่ได้ใช้ได้พบกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เจอแบบฟุกๆไปนั่งกินข้าว
ค่ะ
แล้วพี่ก็คุยชวนคุยแล้วก็เอ้ยแนะนำมา
ให้เขามาขายไงพอเขามาขายปุ๊บเนี่ยเขาเหมือนเซลล์ใช่ปะ
เออ
ที่เขาก็ต้องคุยอ่ะ
อ๋อดูเขาเหมือนใจ
ก็เหมือนเซลล์เข้ามาขายแต่หนูบอกอย่างหนึ่งนะถ้าใครจะใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าใช้มังคุดที่ออกลูกแล้วนะถ้าใช้เราต้องใช้ตั้งแต่ต้นเลย
เขาหาปุ๊บ หมายถึงตั้งแต่บำรุงต้นมาเลย
ใช่ตั้งแต่บำรุงไปเลยไม่ใช่ว่ามาฉีดตอนมังคุดเป็นลูกแล้วทำไมของเราไม่สวยอย่างนั้นไม่ใช่นะ
ใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนี่เพราะฉะนั้นช่วงนี้กำลังดีเลยคือตัดเดี๋ยวตัดลูกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็บำรุงต้นใช้ได้เลย
ใช่ต้องใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ใช่เก็บลูกเก็บอะไรปุ๊บนี่ก็ฉีดเลยตรงนี้
ใครอยากเห็นสวนจริงๆของพี่ปุ๊กมาที่นี่ครับตำบล
นาสักค่ะอำเภอสวี
นาสัก อำเภอสวี
จังหวัดชุมพร
จังหวัดชุมพรอันนี้เป็นหมู่อะไรต้องบอกไหมหรือกลัวเข้ามาไหม
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวเข้ามาดูได้เลย
หมู่หนึ่งตำบลนาสัก
หมู่หนึ่งตำบลนาสักถามหาพี่ปุ๊กรู้จักทั้งตำบล
ใช่
รู้จักทั้งอำเภอ
ใช่
โอ้โหนี่ไม่ค่อยกว้างขวางสักเท่าไหร่นะพี่ปุ๊กเจอแล้วใช้แล้วมันเป็นยังไงแบบไหนฝากให้กับคนที่จะได้ดูต่อไปหน่อยครับ พี่ปุ๊กมองกล้องได้เลย
ค่ะหนูว่าถ้าคนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นกันเลยนะคะวันนี้ได้เห็นกันเลยได้รู้กันแล้วว่าคู่หูมหัศจรรย์อย่างนี้จริงๆแล้วก็ใช้แล้วก็มันได้ผลจริงๆมังคุดของหนูสวยจริงๆทุเรียนของหนูสวยจริงๆตรงนี้เยี่ยมเลย
อืม ครับ อืม ครับ
ถ้าใครสนใจตรงนี้ก็หันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์เลยอยากได้ผลผลิตดีอยากได้ผลสวยผิวสวยอะไรอย่างนี้ก็หันมาใช้ตัวนี้เลยค่ะหนูกล้ารับรองเลยว่าหนูก็ทำมังคุดทำทุเรียนมาหลายปีแล้วแต่ปีนี้ได้ผลผลิตเยอะผิวก็สวยจริงๆ
ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ค่ะ
ทำมาเป็น10 ปีไม่เคยเจอมาก่อน
ทำมาเป็น 10ปีก็ดูต้นมังคุดสิคะต้นมังคุดอายุเท่าไหร่แล้วออกลูกมาเป็น10ปีแล้ว
ครับ นะ
นี่แหละคือตัวนี้คือมันดีจริงๆเลยค่ะ
ชัดเจนมากทั้งใบทั้งลูกนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊กมากนะครับที่ได้เปิดสวนให้กับบริษัท World Class Innovation แล้วก็คู่หูมหัศจรรย์คู่เด็ดของเราเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ได้เก็บภาพเก็บ รายละเอียดของต้นไม้ สวยๆหลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แล้วบริษัทเราอย่างที่บอกครับนะเราไม่ต้องการให้เกษตรกรเนี่ย เขาเรียกว่าเพิ่มค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นจริงพี่ปุ๊กยืนยันมาแล้วว่าพี่ปุ๊กบอกว่าถ้าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มเขาไม่ได้กลัวอะไรถ้าผลผลิตมันเพิ่มจริงๆแบบนี้
ก็ใช่ค่ะ
มันเพิ่ม 2ตัว2เท่าตัว3เท่าตัวเขาก็ลงทุนได้
ใช่ ใช่
แต่บางสวนเขาเคยลงทุนเยอะๆมาแล้วเขามาเจอคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เขาก็ได้เขาเรียกลงทุนได้น้อยลงอีกแต่พี่ปุ๊กแบบไม่เคยได้ทำอะไรมากมายมหาศาลได้ก่อนนะในพื้นที่นี้เขาดูแบบไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายก็เลยเป็นการลงทุนเพิ่มของพี่ปุ๊กแต่ผลผลิตมันกลับมาชื่นใจเพราะฉะนั้น
ลงทุนเพิ่มผลิตเพิ่มเยอะแยะเพิ่มอีกหลายเท่าตัว ถ้าใครสนใจอยากมาดูมาดูได้เลยนะสวนพี่เปิดตลอดไม่ได้ปิด
นะครับนะก็ฝากไว้นี้ครับยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพี่ปุ๊ก เอาคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เอาไปให้ต้นไม้ ของท่านน่ะเป็นคนยืนยัน ว่าไอ้คู่นี้มันมหัศจรรย์จริงๆหรือเปล่าพี่ปุ๊กเจอมาแล้วความมหัศจรรย์ของคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับทางบริษัท World Class Innovation นะครับแล้วก็ผมชัยพัฒน์สำราญใจก็คือต้องขอโอกาสกราบลากันนะตรงนี้กับสวนพี่ปุ๊กแห่งนี้เลยเดี๋ยว สวนหน้าเราจะไปตะลุยที่ไหนเราจะไปเยี่ยมชมที่ไหนเดี๋ยวได้พบกันอีกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ